สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พลอยใสเพชรยนต์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบเจอกับพลอยใสเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิวสำหรับวันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะคะ อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เช่นเคย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลย ถ้าหากพี่ๆท่านไหนอยากจะเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ เปิดทำการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ปิด หกโมง ใครอยากจะเข้ามาก็สามารถเข้ามาหาติดต่อเซลล์พลอยใสได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็รถสวยๆนะคะสำหรับวันนี้พลอยใสก็นำเป็นเจ้า Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง TRD Sport มาฝากพี่ๆน้องๆกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ มาในระยะทางเพียง เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมาก แล้วก็ได้ชุดแต่ง TRD รอบคันเลยนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ออปชั่นแน่นๆของแต่งล้นๆเลยนะคะ รายได้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน เท่านั้นเอง ยอดจัดได้นะคะ แถมผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปีเลยนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะสำหรับคันนี้ยอดจัดได้นะคะ ออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำใครที่มีเครดิตดีอยู่แล้วนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ ผ่อนสวยๆไปเลย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดรอบคันกันเลยนะคะสำหรับกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำเป็นชุดแต่ง TRD Sport แบบนี้เลยนะคะ ตัดด้วยสัญลักษณ์โลโก้นะคะ ตัว Toyota ตรงกลางมาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน ห้า กอ ตองสองสาม กรุงเทพมหานคร น่าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดได้ป้ายนี้ไปเลย สำหรับโคมไฟหน้านะคะ ได้มาเป็นโคมโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆ สภาพหลอดไฟไม่แตกรายงานะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกหนึ่งคู่ล่างเลยนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านหน้าสีดำตัดกับสีส้มบอกเลยว่าสวยมากนะคะ แถมแต่งนะคะเป็นตัวไฟ daylight มาด้วยนะคะ กันชนด้านข้างนะคะ แนบสนิทตัวรถไม่เคยกลับสีหรือตัดต่อหรือดัดแปลงตัวเครื่องแน่นอนนะคะ ด้านข้างเรียบเนียนนะคะ ผิวพรรณน้องสวยงามมากๆเลยนะคะ คันนี้ไม่มีตำหนิไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสามารถตรวจสอบ story ได้เลย มาดูตัวล้อกันเลยนะคะ ล้อนะคะได้เป็นล้อแม็ก ที อาร์ ดี นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ อาจจะมีรอยรอกรอยถลอกบ้างนะคะ ตามตามระยะการใช้งานนะคะ แต่สภาพโดยรวมไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ได้ยางเป็นยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ใช้งานได้อีก สามถึงสี่ ปียาวๆเลย สเกิร์ตด้านข้างนะคะ สวยงามไม่แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะสำหรับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ด้านแก้มของตัวรถนั่นเองนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันเลยนะคะ กระจกนะคะเป็นกระจกแท้เดิมโรงงานโลโก้ชัดเจนนะคะ นี่เลย ใส่ชุดตกแต่งหลังคามาด้วยนะคะ ของ ที อาร์ ดี Sport รอบคันเลยสำหรับคันนี้ มาดูด้านท้ายกันนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ ติดตั้งสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังมาให้ด้วย มีพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี นะคะ เต็มระบบเลย แล้วก็กล้องถอยนะคะ มีมาให้หนึ่งตัวติดตั้งมาให้เรียบร้อย พร้อมกับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ โลโก้ ที อาร์ ดี นะคะ มาครบเลยนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ชุดแต่งแท้เดิมโรงงานทั้งคันเลยนะคะ คันนี้ เดี๋ยวเปิดดูด้านหลังกันสักนิดหนึ่ง อ่า สำหรับด้านหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่าพื้นที่เก็บของเขาให้มาได้เยอะพอสมควรนะคะ มีดวงไฟมาให้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีชุดแม่แรงนะคะ ยางอะไหล่สำรองให้ครบเลยนี่นะคะ ถุงเครื่องมือนะคะ ชุดแม่แรงมีมาครบนะคะ จัดเรียงเก็บได้ตามเป็นเป็นระเบียบเรียบร้อย นะคะ สามารถเก็บของได้สองชั้นเลย อันนี้เราสามารถดึงลงมาได้นะคะ เป็นทำเป็นสองชั้นได้ แล้วก็ตัวฝากระโปรงท้ายนะคะ รอยเม็ดอาร์คหัวน็อตต่างๆนะคะ อยู่ที่เดิมไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะนะคะ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำพี่ๆสามารถตรวจสอบ story ได้ทุกคันเลยนะคะ สำหรับตัวกุญแจนะคะ ก็จะได้เป็นกุญแจแบบนี้เลยนะคะ นี่ทำกุญแจมาสวยอีกซะด้วยนะคะ เป็นคาร์บอนไปเลย เปิดดูภายในกันเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าภายในคันนี้สวยมากๆนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีส้มนะคะ ทรงสปอร์ตมากๆสำหรับคันนี้ มาดูด้านในกันเลยนะคะ สำหรับด้านในนะคะ เข้ามาเราจะเจอในส่วนของตัวปรับกระจกมองข้างแบบออโต้นะคะ แต่ว่าตัวพับเนี่ยจะไม่ใช่พับไฟฟ้านะคะ จะเป็นอัตโนมืออยู่นะสำหรับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ แบบนี้มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนี้เลยนะคะ เป็นจอแท้เดิมโตโยต้าเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าใช้งานได้ดีมากๆ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม ทั้งหมดเลยนะคะ เปิด Google Map บนในนี้ก็ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวระบบแอร์นะคะ ของเขาจะเป็นระบบแอร์อนาล็อกนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟนะคะ ที่จุดบุหรี่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งข้างนะคะ ตรงนี้เลย สำหรับเกียร์นะคะ ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวเบาะกันนะคะ ตัวเบาะก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ที อาร์ ดี Sport แบบนี้เลยนะคะ สีส้มตัดดำนะคะ สวยมากๆ ไม่บอบไม่ช้ำเลยนะคะสำหรับคันนี้ ภายในคอนโซลด้านบนใหม่สะอาดห่อกระดาษซีลยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ใครนะคะที่ได้ไปนะคะ ยืนยันว่า คุ้มค่าแล้วก็ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เป็นรถอีโคคาร์ที่หลายๆ คนตามหากันอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ตัวเครื่องประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะ เป็นเครื่องพันสองสภาพเบาะด้านในใหม่สะอาดนะคะ นี่ด้านหลังพื้นที่ด้านหลังไม่แคบนะคะ พี่ๆอย่าเข้าใจผิดนะคะ ว่ารถอีโคคาร์นะคะ จะแคบไหมบอกเลยว่าไม่แคบเลยนะคะ ภายในเขาถือว่าโอเคตอบโจทย์ได้ดีนะคะสำหรับคนที่ชอบรถสไตล์อีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ เดินทางบ่อยๆนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวยาริสคันนี้นะคะ รูปทรงสวย ออปชั่นดีนะคะ แต่งให้ครบหมดแล้วไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติม ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าหากพี่ๆท่านไหนสนใจ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า สามารถโอนจองมัดจำออนไลน์เข้ามาล็อกรถเพื่อเป็นสิทธิ์ของเราได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอเข้ามาดูรถนะคะ เรามีบริการเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านเลยสำหรับใครที่อยู่ไกลและไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารจัดไฟแนนซ์ที่บริษัทนะคะ แล้วก็เรื่องตัวรถนะคะ พี่ๆมั่นใจได้เลยของเราเป็นรถคัดเกรด A ได้รถมือสอง ได้รถสวยสภาพดีนะคะ แน่นอนนะคะ แถมประหยัดงบเราลงไปอีกด้วยนะคะผ่อนถูกๆผ่อนนานๆถึง แปดสิบสี่ งวดไปเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะพี่ๆ คันนี้นะคะ เริ่มต้นที่ หกพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน ถ้าสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะไม่อยู่รอนะคะสำหรับวันนี้พลอยใสต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ